ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา
ก็รู้สึก ขอบคุณที่อาจารย์สันติเป็นแบบอย่างในการทำงานนะครับ แล้วก็ ขยันหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อมา แบ่งปันให้กับน้องๆในสาขาแล้วก็ลูกศิษย์ด้วยนะครับ ก็รู้สึกใจหายที่ ที่ อาจารย์สันติจะไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วนะครับ แต่ก็รู้สึกยินดีที่จะได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัวนะครับครับถ้าอาจารย์สันติมีความคิดถึง พวกเรา ชาวปทุมวันก็สามารถ เข้ามาเยี่ยมเข้ามาหาได้ทุกวันเลยนะครับ ยินดีครับ
อาจารย์สันติเนี่ยตั้งแต่ผมร่วมร่วมงานมาตั้งแต่ปี สี่เก้า ที่ผมเข้ามาใหม่ที่ผมเพิ่งเข้ามาเนี่ย ผมได้เจอแกเป็นคนแรกเลยในการที่จะต้อนเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นพี่ ที่ต้อนรับน้อง และก็ได้ทำงานมาเรื่อยมาเนี่ยท่านจะเป็นคนที่ มีน้ำใจ ให้คำปรึกษาได้หลายๆเรื่องได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องใดๆต่างๆได้หมดเลยและท่านก็เป็นคนที่ คอยเป็นห่วงเป็นใยผมมาตลอดเลย ไม่ว่าผมจะป่วยผมอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็จะคอยถามคอยโทรถามคอยโทรอะไรตลอดเลย และจริงๆอ่ะผมว่าอาจารย์สันติเนี่ยถ้าในในภาพมองของผมหรือในฐานะที่ทำงานร่วมกันมาเนี่ย หลายๆปีแล้วเนี่ย ผมจะเรียกได้ว่าท่านเป็นพี่ชายผมคนหนึ่งเลยในสถานที่ทำงานแห่งนี้ และถึงแม้ว่า หลังจากที่ท่านเกษียณไปแล้วก็ตาม ผมก็ยังเคารพและก็ยังรักท่านเหมือนเดิมครับ
สวัสดีค่ะ ก็ระหว่างการทำงานกับพี่พลวัฒน์หรือว่าพี่ณของเรานะคะ พี่ณก็เป็นคน ที่ขยันขันแข็ง เป็นบุคลากรของฝ่ายสื่อสารองค์กรที่มีคุณภาพอีกท่านหนึ่ง แล้วก็ช่วยเหลือน้องๆทุกอย่าง เป็นทั้งเชฟ เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทุกอย่าง ร่วมกันทำงานร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาระยะเวลาที่ทำงานมา ที่นี่ เจอพี่ณตั้งแต่ปี ห้าสอง แต่ได้ร่วมงานจริงๆก็คือ ห้าเก้า เป็นต้นมาคือได้มาคลุกคลีแล้วก็ทำงานร่วมกันแบบว่า จนเย็นย่ำเลย พี่ณเป็นคน มีคุณภาพอีกท่านหนึ่งนะคะ สำหรับสถาบันก็ดีใจ ที่พี่พลวัฒน์ เป็นทีมงานของสื่อสารองค์กรแล้วก็มีคุณภาพช่วยเหลืองานกันตลอด จนมาจนถึงวันนี้พี่ณถึงเวลาที่ต้องเกษียณอายุราชการก็ ขอให้พี่ณมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ประสบความสำเร็จ แล้วก็มี ธุรกิจ ของตัวเองที่ฝันไว้ขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมสมชายเชยนิ่มนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้เป็นเกียรติให้มาพูดถึงพลวัตเพื่อนที่ร่วมงานด้วยกันนะครับ ผมรู้จักพลวัตมา ก็กลมๆก็สามสิบปีครับ เขาก็เป็นคนที่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การทำงานก็โอเคครับ ขยันขันแข็งดี ก็รู้สึกใจหาย ครับที่เขา ได้เกษียณอีกอย่างหนึ่งก็ดีใจที่เขาได้ไปดูแลหลาน แล้วก็ไปอยู่ครอบครัวแล้วอาจจะไปทำธุรกิจอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยครับ ก็ขออวยพรให้เพื่อนประสบความสำเร็จในชีวิต ขอให้ ไปดูแลครอบครัวอย่างมีความสุข แต่ยังดีใจนิดนึงครับที่ยังได้กลับมาทำงานด้วยกันเหมือนเดิมครับผม
เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคย
ครับสวัสดีครับผมในวันเกษียณอายุราชการนะครับของ สถาบันเทคโนโลยีปทุมวันครับซึ่งในปีนี้นะครับเรามีผู้เกษียณราชการครับสองท่านด้วยกันท่านแรกก็คือพี่สันตินะครับรองศาสตราจารย์ดรสันติหวังนิพพานโตนะครับท่านผู้อำนวยการ ศูนย์ภาษาและคอมพิวเตอร์นะครับและอีกท่านหนึ่งก็เป็น พี่เป็นเพื่อนนะผู้ร่วมงานอีกท่านหนึ่งก็คือคุณพลวัฒน์นะครับซึ่งทั้งสองท่านนะครับถ้าพูดถึงอาจารย์สันติแล้วนะครับผมท่านเป็นพี่ชายที่ใจดีครับแล้วก็ท่านเป็นคนที่แนะนำให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยนะครับ ชวนผมตีพิมพ์มามารอบประเทศเราเดินทางไปเชียงใหม่ด้วยกันทุกปีครับปีละหนึ่งครั้งเพื่อที่จะไป present ผลงานทางวิชาการนะครับก็ ก็ขอให้พี่สันตินะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ ใช้ชีวิตในช่วงของการเกษียณอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ได้ทราบว่าพี่เขาชอบเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ นะครับเรื่องของต้นพี่ครับกล้วยกล้วยที่บ้านตกลง คุยกับภรรยานะครับผมจะเอาเป็นกล้วยพันธุ์อะไรดีนะครับก็ขอให้พี่มีสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็ มีร่างกายสมบูรณ์นะครับ แล้วก็อยู่เป็นที่ปรึกษาให้ผมในเรื่องของงานวิจัยต่อไปนะครับส่วนพี่พลวัฒน์นะครับเนี่ยเราก็ทำงานด้วยกันมาหลายปีนะครับพี่ ผมได้ชิมอาหารนะรสรสชาติฝีมือของพี่เนี่ยมาก็หลายปีนะครับก็ ถึงแม้ว่าเราจะ หมดหน้าที่การงานไปแล้วนะครับเราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่นะครับก็คิดว่าพี่เป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วนะครับก็ขอให้พี่รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอย่างนี้สืบต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับ
เนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุราชการของบุคลากรคุณภาพทั้งสองท่าน ในปีนี้ ขอขอบคุณสำหรับการทำงานอย่างเต็มที่ ความทุ่มเท และความเสียสละตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ต่อจากนี้ขอให้ชีวิตหลังเกษียณของท่าน เต็มไปด้วยความสุข ความสงบและพบกับชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสุขใสในทุกๆด้านในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ในโอกาสงานวันมุทิตาจิต ผู้เกษียณอายุราชการ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เกษียณอายุราชการได้เสียสละมุ่งมั่นทำงานเพื่อสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันนะคะ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ โปรดประทานพรให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง ใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้เกษียณอายุใน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดีนะครับที่ ทั้งสองท่านนะครับได้ทำงานมาจนกระทั่งครบวาระนะฮะในการเกษียณอายุราชการนะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะฮะมี การทำงานมุมานะนะครับมีความอุตสาหะนะครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ ทั้งสองท่านนะครับที่ได้ทำงานกันมานะครับพี่พลวัฒน์และอาจารย์สันตินะครับ อย่างพี่พลวัฒน์นี่นะฮะ เจอกันมานะฮะสามสิบกว่าปี นะฮะได้ร่วมงานกันมานะฮะก็ ทางตัวผมเองนะฮะก็ได้ขอความอนุเคราะห์หลายๆเรื่องนะฮะได้รับความอนุเคราะห์นะฮะเพราะพี่พลวัฒน์ก็อยู่ในส่วนของเอกสารการพิมพ์มาตลอดนะฮะ ถ้ายังจำได้นะฮะหัวหน้าพี่พลวัฒน์นะสมัยนั้นก็ท่าน นะ อาจารย์สมใจนะฮะตอนหลังท่านก็ไป เกษียณอายุราชการข้างนอกโดยมีตำแหน่งเป็น รองผู้อำนวยการ นะครับ เจอปรับเปลี่ยนหัวหน้านะฮะทำงาน มา มานานนะฮะแล้วก็พี่พลวัฒน์นะฮะเป็นคนที่น่ารักนะฮะอัธยาศัยดี นะครับสำหรับผมนะนะฮะ ก็ไม่เคยมีปัญหาที่ติดขัดในขอความร่วมมือนะฮะ ยังจำได้นะครับในสมัยที่ทำงานใหม่ๆ ในการจัดเตรียมเอกสารการเรียน นะครับ ยังเป็นนะฮะต้องไขทั้งเอกสารการเรียนและก็ข้อสอบนะสมัยนั้นเด็กนักเรียนเยอะมากต้องทำไขปุนะฮะโอ้โหนะฮะเป็นเรื่องที่ยากลำบากนะแต่ว่าสิ่งที่ได้รับบริการจากงานเอกสารการพิมพ์ เป็นการงานบริการที่ประทับใจนะครับและส่วนตัวเองก็มีความเป็นกันเองมาโดยตลอดอันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พลวัฒน์นะครับส่วน อาจารย์สันตินะฮะก็ท่านก็มา ทำงานที่ปทุมวันนะฮะ หลังจากผมมาแต่ก็ได้ร่วมงานกันมาเป็นอย่างดีนะครับ นะมีอะไรช่วยกันช่วยปรึกษาหารือนะฮะในเรื่องของ การทำงานนะฮะไปทำหลักสูตรไปทำอะไรกันมาเยอะแยะนะครับแล้วก็ท่านก็เจริญ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานมาโดยตลอดนะฮะทั้งตำแหน่งทางวิชาการแล้วก็ตำแหน่งบริหารนะครับอันนี้ก็ ยินดีกับท่านอาจารย์สันตินะครับที่ท่าน ครบวาระเกษียณอายุนะแล้วก็ทราบข่าวมาว่านะฮะท่านก็ยัง ดำเนินตำแหน่งบริหารนะ ต่อนะครับจนกระทั่งครบวาระนะอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะฮะขอบคุณนะครับสำหรับผู้เกษียณทั้งสองท่านนะฮะที่ช่วยกันพัฒนาสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันนะครับให้ มีความเจริญก้าวหน้า มาโดยตลอดนะครับสถาบัน ของเรานะครับอยู่ได้นะฮะก็ด้วยบุคลากรที่มีคุณภาพนะฮะทั้งสองท่านทุ่มเท ทุ่ม แรงกายแรงใจนะครับ นะฮะในการทำหน้าที่ของตนเองนะอาจารย์ก็ทั้งส่วนอาจารย์สันตินั่นก็ทั้งสอนทั้งทำงานวิจัยพัฒนาสถาบัน มาบริหารสุดท้ายนะครับ ผม ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทั้งสองท่านได้ เคารพนับถือนะฮะจงดลบันดาลให้ท่านทั้งสองและครอบครัวนะฮะจงมี ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวมีความสุขนะฮะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับหวังว่าคงได้ทำงานต่อกัน ต่อจากนี้ไปคงได้ร่วมงานหรือมีอะไรพูดพูดคุยนะครับ ยินดีนะครับต้อนรับเสมอครับครับสวัสดีครับ
จะขอขอฝากหัวใจ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป